สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคม 2564 แต่ระยะการทำนายเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ 2 สิงหาคมไปถึงแค่ 16 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับไม่ได้มีผลต่ออดีตที่ผ่านมาหรืออนาคตที่นอกเหนือจากวันที่ 16 สิงหาคมนี้ไปแล้วนะครับ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบภาพรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งแต่ประการใดนะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นจงใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องการฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อกับผมหมอ กฤษณ์ Surely ในช่วงนี้ก็คือเหมือนเดิมทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line แฟนเพจ Facebook นะครับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจดวงชะตากับผมหมอ กฤษณ์ Surely ก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่2ต้องบอกว่าราศีนี้ค่อนข้างที่จะมาแรงมากๆเลยนะครับอีกทั้งในเดือนนี้ก็เป็นเดือนเกิดของคนราศีนี้ด้วยพอพูดไปแบบนี้ก็คงพอจะทราบกันแล้วนะครับในหน้าเพจก็บอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือราศีกรกฎนั่นเองนะครับใครที่เกิดราศีกรกฎหรือแม้กระทั่งอยู่ในลัคนากรกฎก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นกันราศีกรกฎคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมถึงวันที่16สิงหาคมนะครับใครที่เกิดระหว่างวันที่นี้เข้ามาดูได้เลยผมไม่ได้อิงในส่วนของลัคนาหรือเวลาเกิดเป็นหลักเพราะฉะนั้นไม่ได้ซีเรียสเรื่องของลัคนาเข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันหมดเลยนะครับคลิปนี้บอกเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและก็บุญเสริมดวงชะตาอีกทั้งตัวเลขมงคลด้วยส่วนว่าจะตรงไม่ตรงแบบไหนอย่างไรก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับมาเริ่มต้นกันกับเรื่องของการงานก่อนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับการงานในรอบปักนี้ต้องบอกว่าหนักหน่อยนะแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จของสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎช่วงกลางเดือนก็คือหลังวันที่15ไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้าชะตามีแนวคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆแปลกแหวกแนวออกไปจากอาชีพเดิมๆที่เราเคยทำเลยแรกๆเนี่ยเจ้าชะตาอาจจะรู้สึกขรุขระติดขัดโน่นนี่นั่นอยู่แต่พอทำไปสักพักก็จะเริ่มต้นดีขึ้นปรับตัวได้ง่ายขึ้นแถมพอทำไปแล้วงานเงินดีขึ้น อะไรต่างๆที่ใหม่ๆอะไรต่างๆที่เรายังไม่เคยคนราศีกรกฎกลับกลายเป็นว่าเรียนรู้ได้ไวก่อให้เกิดเป็นอาชีพที่มั่นคงในอนาคตได้เพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎจะปรากฏเหตุการณ์แบบนี้นะครับเรื่องของการงานในรอบปักนี้ค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงมากแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับบางคนเนี่ยอาจจะกำลังประสบความสำเร็จกับงานที่ทำอยู่โดยเฉพาะเจ้าของกิจการถึงขนาดที่ว่าอาจจะอยากขยับขยายกิจการสวนกระแสเลยก็ว่าได้นะครับบางครั้งหากคนราศีกรกฎได้มีการออกเดินทางไปบ้างก็จะยิ่งเสริมโอกาสเรื่องของการงานให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เป็นลูกจ้างพนักงานในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ที่เหนื่อยในที่นี้เหนื่อยเพราะว่า ทักษะความรู้ความสามารถของเราชาวราศีกรกฎเนี่ยโดดเด่นมากเป็นพิเศษ จนไปเข้าหูเข้าตาของผู้บริหารระดับสูง พร้อมที่จะมอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆให้กับเรายิ่งถ้าใครที่เกิดราศีกรกฎแล้วทำงานเป็นทีมแล้วตัวเราเองเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมผมเรียนเลยนะครับว่า ปักเนี้ยคุณเหนื่อยแน่นอนนะครับอีกทั้งคุณยังต้องเป็นคนรับหน้าเสือทั้งหมดเป็นคนรับผิดชอบงานทั้งหมดเป็นแม่งานเลยก็ว่าได้ใครมีปัญหาอะไรปรึกษาชาวราศีกรกฎ ด้วยทักษะความรู้ความสามารถของคุณจะนำพาให้ทีมของคุณก้าวสู่ความสำเร็จได้ในที่สุดเลยตรงนี้ผมมองว่าถึงจะเหนื่อยแต่มันคุ้มมากๆเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถก็พร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานทั้งเรื่องของการเงินให้กับคนราศีกรกฎเพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลใจแม้จะเหนื่อยหน่อยแต่ผมมองว่ามันคุ้มมากๆนะครับสำหรับท่านที่ทำกิจการส่วนตัวแล้วอยากขยับขยายกิจการก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าคุณมีโอกาสดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังและปรารถนาได้นะครับแน่ชาวราศีกรกฎในรอบปักนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยเอาเรื่องถึงขนาดที่ว่าคอเหนียวเลยทีเดียวนะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมผมมองว่ามันคุ้มมากกับความสำเร็จที่เรากำลังจะได้รับนะครับและที่สำคัญที่สุดกับพลังงานที่เราใช้ไปนะครับ ในกรณีราศีกรกฎท่านใดเนี่ยนะครับที่กำลังทำอาชีพประเภทขับรถส่งของขับรถส่งอาหารอะไรต่างๆอยู่ในช่วงนี้ถือว่างานในช่วงนี้หนักเหนื่อยพอสมควรบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะต้องควง2ต่อ3ต่อเลยทีเดียวต้องถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ทำเงินได้สำหรับคนราศีกรกฎในช่วงนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนคนราศีกรกฎเลยก็คือต้องระมัดระวังตัวเองนะครับ save ตัวเองแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเอง เรื่องงานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วที่สำคัญที่สุดการที่เราได้เดินทางออกไปข้างนอกมันจะเป็นก้าวแรกในการที่เราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคต แต่ถ้าถามผมว่าคนราศีกรกฎอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานถือว่าในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะดีมากใครที่กำลังปรารถนาหรืออยากจะหางานใหม่มีโอกาสประสบความสำเร็จสำหรับชาวราศีกรกฎเท่านั้นนะครับยิ่งถ้าได้ทำงานกับคนต่างชาติรับรองได้เลยว่าคุณไปได้สุดๆแน่นอน แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้คนราศีกรกฎเป็นคนรักอิสระมีลักษณะนิสัยของธาตุลมเป็นหลักเพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายอะไรง่ายๆทำพักๆหนึ่งพอเราเป็นพอเราชำนาญก็อยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายนี่คือ character ของคนราศีกรกฎด้วยอิทธิพลของธาตุลมเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องก็เลยส่งผลทำให้บางคราวเจ้าชะตาอาจจะทำปุ๊บปั๊บนิดๆหน่อยๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงโยกย้ายแต่ถ้าอยู่ในภาวะเช่นนี้ผมเรียนว่าหากทำแล้วดีมีโอกาสประสบความสำเร็จขอให้ทนทำต่อไปรับรองได้เลยว่าสิ่งที่คุณหวังและปรารถนาในอนาคตสำเร็จแน่นอนไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินทรัพย์สินมรดกเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะครับพอเรามาพูดเรื่องของทรัพย์สินมรดกที่ดินแล้วคราวนี้เราก็มาว่ากันเรื่องของการเงินเลยนะครับการงานก็จะออกแนวนี้นะครับพูดกันคร่าวๆก็พอแล้วนะครับ การเงินต้องบอกว่าเด่นมากทั้งจากงานที่เราทำนะครับจากโชคลาภอันนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วก็จากการทำธุรกรรมกับแบงก์กับธนาคารพูดง่ายๆว่าไปกู้แบงก์กู้ธนาคารชาวราศีกรกฎมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเราเองปรารถนาบางคนอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินเพื่อเอาเงินมาหมุนกับธุรกิจหรือขยับขยายเติบโตในเรื่องของธุรกิจหรือว่าขยายสาขาสวนกระแสในช่วงเวลาที่โควิดกำลังระบาดอย่างนี้คนราศีกรกฎมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคนราศีกรกฎเองยังมีโชคจากการเล่นหุ้นไม่ว่าจะเทรดทองไม่ว่าจะเป็นบิตคอยอะไรต่างๆต้องบอกว่าเจ้าชะตาค่อนข้างประหลาดใจในเรื่องของการเงินบางครั้งเนี่ยไม่เคยคิดเคยฝันว่าดวงจะดีแบบนี้บางทีทำนู่นทำนี่มาตั้งนานแต่บทมันจะได้มันได้มาง่ายลักษณะแบบนี้จะปรากฏขึ้นกับคนที่เกิดในราศีกรกฎแต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเป็นเพราะบุญบันดาลส่งผลมาทั้งบุญใหม่และบุญเก่าที่เราราศีกรกฎได้ทำไว้อย่างที่ผมเรียนไปทุกๆคลิปว่าทานศีลภาวนาเป็นบาทแรกที่ทุกๆท่านควรจะยึดติดไว้เป็นสายประจำตัวของเราทุกคนไปอีกทั้งการที่เรามีพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาเป็นวิหารธรรมจะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้คนทุกคนไม่ว่าจะเป็นราศีกรกฎหรือราศีอะไรก็ตามจะยิ่งโดดเด่นเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักและผู้ใหญ่เหล่านี้คือสิ่งให้ทั้งการงานและการเงินของคุณโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับในกรณีถ้าคนราศีกรกฎเนี่ยนะครับดวงการเงินแบบนี้การงานแบบนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วถามผมว่าแล้วอยากจะทำบุญเสริมดวงชะตา ในรอบปักนี้คนราศีกรกฎควรทำบุญประเภทไหนบุญเสริมดวงชะตาชาวราศีกรกฎในรอบปักนี้เด่นมากๆก็คือการบริจาคปัจจัยหรือถวายปัจจัยช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆรวมถึงการมอบยวดยานพาหนะหรือร่วมบริจาคยานพาหนะให้กับโรงพยาบาลต่างๆที่กำลังขาดแคลนหรือว่ามูลนิธิต่างๆที่เขากำลังต้องการมันจะเป็นการทำบุญเสริมดวงชะตาที่ดลบันดาลให้ทั้งการงานและการเงินโชคลาภไหลมาเทมาแบบไม่คาดฝัน ปรารถนาอะไรก็มักจะสมหวังเพราะอานิสงส์บุญที่เราได้ทำไว้นั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้ทำบุญประเภทนี้ ถวายปัจจัยหรือว่าร่วม บุญกับคนที่เขากำลังอยากจะทำแบบนี้อยู่แล้ว คราวนี้ก็มาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำราศีเกิดนะครับของคนราศีกรกฎนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรแวะไปกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลของคนราศีกรกฎในรอบปักนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นักนะครับ ก็คือวัดพนัญเชิงที่อยุธยานะครับ2วัดชัยวัฒนารามวัดขุนอินทประมูลนะครับวัดชัยโยและวัดสุดท้ายก็คือวัดปากน้ำภาษีเจริญเหล่านี้ใครใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นได้เลยนะครับหรือว่าสถานที่ตรงไหนเขาเปิดเราก็สามารถที่จะแวะเข้าไปกราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราได้เลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับหลังจากที่เราทำบุญไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะไปลองเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่16สิงหาคมนี้ทิศทางที่เป็นมงคลก็คือทิศตะวันตกนะครับหากได้เดินทางไปทิศนี้จะบังเกิดโชคลาภรวมถึงสีที่ดึงดูดโชคลาภคือนะครับคลิปนี้บอกสีด้วยนะครับก็คือสีน้ำเงินสีทองสีแดงและสีขาว โชคลาภชาวราศีกรกฎงวดนี้มักจะมาในรูปแบบของความฝัน เช่นว่าฝันเห็นวัดเก่าๆฝันเห็นรถเห็นราอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ รวมถึงทะเบียนรถที่ใช้เป็นประจำด้วยนะครับแต่ถ้าเราไม่ฝันตรงนี้คนราศีกรกฎก็สามารถลองดูว่าเลขมงคลที่ผมให้ไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเลขมงคลงวดวันที่16สิงหาคม2564ของคนราศีกรกฎก็คือเลข8เลข1เลข9แล้วก็เลข4นะครับผู้ชายผิวสองสีผมสั้นหยิกๆหน่อยนะครับรูปร่างผอมสูงดูปราดเปรียวแล้วก็ดูทะมัดทะแมงมากนะครับมีแผงลอตเตอรี่อยู่ทางทิศตะวันตกจะนำโชคลาภมาให้นะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการเดินทางจะก่อให้เกิดโชคลาภเพราะฉะนั้นที่มีแผงอยู่แบบนี้แล้วมีลักษณะแบบนี้เราอาจจะต้องเดินทางไปหาเขานะครับจึงจะได้เจอเขาจึงจะบังเกิดเรื่องของโชคลาภนะครับอายุไม่เกิน40ปีนะครับและก็มีอีกคนหนึ่งนะฮะผู้ชายผิวขาวรูปร่างท้วมๆอายุไม่เกิน60ปีสำหรับคนนี้จะมีแผงอยู่ทางทิศเหนือ คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับดวงที่ดวงสมพงษ์กับคนราศีกรกฎหากเราเสี่ยงโชคแล้วเนี่ยก็มักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของโชคลาภด้วยถ้าถามผมว่าโชคลาภคนราศีกรกฎเยอะมากแค่ไหนในรอบปักนี้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ๆได้สบายๆเลยนะครับหรือบางคนถึงขนาดที่ว่าปลดเปลื้องหนี้สินที่มีได้เลยซื้อบ้านซื้อรถได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคนเป็นเกณฑ์นะครับเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาว่ากันว่าวันเวลาและสถานที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนราศีกรกฎในรอบปักนี้เนี่ยนะครับวันที่ที่เป็นมงคลเหมาะแก่การเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็คือวันที่8วันที่9วันที่11และวันที่14เหล่านี้จะเป็นวันมงคลของคนราศีกรกฎนะครับสำหรับเวลานะครับช่วงเช้าก็จะเป็นเวลา 8:14 น.และเวลา 12:00 น.นะครับส่วนเป็นช่วงบ่ายก็คือเวลา 14:00 น.และเวลา 18:00 น.นะครับ สถานที่ควรเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนราศีกรกฎก็คือหน้าแบงค์หน้าร้านทองนะครับแหล่งพักรถปั๊มน้ำมันแหล่งท่องเที่ยวหรือวัดวาอารามเก่าๆที่เราไปทำบุญมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นที่ที่เหมาะสมกับคนราศีกรกฎทั้งสิ้น แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเวลาเราจะเสี่ยงโชคควรที่จะเน้นคนขายทิศทางวันที่และเวลาเป็นสำคัญจึงจะมีโอกาสดีมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับอันนี้เป็นดวงชะตาของคนราศีกรกฎในรอบปักนี้ก็คือวันที่2สิงหาคมถึงวันที่16สิงหาคมนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ากองฉลากเขาเลื่อนออกฉลากออกไปนะครับคลิปนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ตามปกตินะครับสำหรับคนราศีกรกฎนะครับเอาละครับสำหรับการทำนายดวงชะตาราศีกรกฎมหาเฮงอันดับที่2กับผมหมอกฤษณ์Surelyก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่กับราศีมหาเฮงถัดไปจะเป็นราศีอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยลุ้นกันสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆลาไปแล้วสวัสดีครับ